สวัสดีครับ วันนี้ Himura Kenshin Channel นะครับ ก็จะมารีวิวแล้วก็ติดตั้งนะครับ ตัวตูดแม็กนะครับ หรือว่า Extension Magazine นะครับ วันนี้ก็จะเป็นของ Strike Industry นะครับ หลังจากห่างหายกันไปนานวันนี้ก็พอจะมีเวลากลับมาทำคลิปใหม่แล้วนะครับ อันนี้จะเป็น Strike Industry รุ่น EMP นะครับสำหรับ Glock 19 จะเป็นบวก 5 นัดนะครับข้างกล่องก็จะเขียนว่าเป็นแมกกาซีนนะครับ เพิ่มขนาดกระสุน สามารถทำให้ grip ได้สะดวกขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถเพิ่มจำนวนกระสุนมีประสิทธิภาพในการใช้งานนะครับ วัสดุก็ทำมาจากโพลิเมอร์นะครับ ที่สามารถทนแรงกระแทกได้ เราก็สามารถทิ้งแม็กได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาไม่แตกไม่ร้าวนะครับ แล้วก็ low drag and no snag design ก็จะเป็นดีไซน์ออกมาเพื่อการใช้งานที่ไม่เกาะเกี่ยวกับเสื้อผ้านะครับ หรือว่าเวลาชักมาแล้วก็จะไม่สะดุดกับอะไรพวกนี้นะครับ เหลี่ยมมุมเขาอาจจะออกแบบมาเพื่อลดนะครับ การติดการยึดเกาะนะ ก็ในแพ็กเกจก็จะเป็นซองถุงซิปมานะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีเป็น locking plate นะครับ ใช้สำหรับจับยึดนะครับ ติดกับตัวแมกกาซีน ใช้เป็น plate เหล็กอย่างนี้นะครับ ก็จะล็อกให้มีความแน่นหนา บางทีแม็กบวก2นัดของ Glock นะครับ เคยเห็นมาบ่อยๆ ถ้าติดตั้งไม่ดีนะครับ ตัวที่รับสปริงข้างล่างไม่เข้ากับเบ้าตูดมันเนี่ยเวลายิงบางทีผมเห็นตูดแม็กอะสปริงหลุดออกมาทั้งแถวเลยนะครับ กระสุนเวลาใส่เยอะผมเคยเห็นหลายครั้งอยู่ในสนามนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะของเก่าออกก่อนนะครับ เพื่อเตรียมติดตั้งตัวปืนก็วางไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาลองเปรียบเทียบให้ดูกับของ SafeTech Golf นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้ว เดี๋ยวเก็บก่อนนะครับ ตอนที่ใช้ของ SafeTech ตัว Copy นะครับ ก็คือใช้งานได้ปกติ ป้อนกระสุนปกติ แต่พอใช้สัก 2-3 ปีเนี่ย กระสุนนัดสุดท้ายที่เวลากระสุนหมดอ่ะ ปืนจะสไลด์ไม่ค้างครับ แต่เวลาทำการยิงปกติก็คือสามารถป้อนกระสุนได้ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาลองดูของ Strike Industry ตัวแท้นะครับ ว่าจะมีปัญหาไหม ถ้าเราใช้นานๆนะครับ จากที่ใช้ตัวสำเนาก็คือมีปัญหาเรื่องสปริง แต่การใช้งานอย่างอื่นก็ปกติ สามารถป้อนกระสุนได้ปกตินะครับ วิธีแกะก็จะกดตุ่มตรงตูดมันออกนะครับ ให้มันหลบพ้น ตัว มันจะมีเขี้ยวเอาไว้ให้หลบแผ่น plate ข้างล่างครับ นี่ นะครับ ตัวเขี้ยวเนี้ย มันจะรับท้ายสปริงพอดีนะครับ อธิบายการทำงานก่อน แล้วเวลาเราใส่ตรงตูดแม็กแล้วครับ มันจะมาเข้าบ่าล็อกตรงนี้พอดี นะครับ มันก็จะทำให้ แรงกดสปริงกด ไม่สามารถทำให้ตูดแม็กมันเลื่อนออกมาได้อัตโนมัติ นะครับ เดี๋ยวมาดูของ Strike Industry ดีกว่า ว่ามันจะปิดยังไง นะครับ เราก็จะเลื่อนปิดปกติ แบบนี้เลย นะครับ เดี๋ยวต้องยัดเข้าไปอีก แล้วมันก็จะมีแผ่น plate นะครับ เสริมความแข็งแรง ไม่ให้ ตูดแม็กหลุดออก นะครับ มันจะใส่ แผ่นเหล็กเข้าไปตรงนี้ นะครับ ตัวบ่าล็อกเนี่ยมันจะมาเกาะกับ ตูดแม็กพอดี นะครับ ในลักษณะนี้ก็คือตัว เนี้ยมันจะมาเกี่ยวตรงนี้ ทำให้ไม่สามารถขยับออกมาได้เลย นะครับ เดี๋ยวลองมาติดตั้งไปพร้อมกัน เดี๋ยวลองเปรียบเทียบขนาด สปริง นะครับที่ให้มากับ สปริงโรงงานนะครับ โรงงานจะเป็น 15 นัด อันนี้จะเป็น 20 นัด นะครับ ก็ทำการใส่ หัวก่อน ใส่สปริงเข้าไปนะครับ แล้วก็เลื่อนปิดเข้าไป นะครับ มันจะอยู่ในลักษณะนี้ตอนเราใส่เข้าไปแล้ว ตอนนี้เราก็ต้องกด บังคับสปริงเข้าไปในเบ้าก่อน เดี๋ยวทำการติดตั้งเสร็จแล้วจะลองทดสอบโหลดให้ดูนะครับ ใส่ให้มันล็อก นี่คือสปริงยันลงไปแล้ว เมื่อกี้ได้ยินเสียงคลิกนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ยินหรือเปล่า ตรงนี้ก็จะมีรู ให้ขันสกรูเข้าไปนะครับ เหมือนจะเป็น ทองเหลือง ถูกหลอมฝังไว้กับ ตัวตูดแม็กเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปในนี้ รูสปริงก็จะมาตรงกัน พอเราขันสกรูผ่านตัวเสื้อเหล็กทองเหลืองแล้วนะครับ ก็จะยันเข้าไปในเพลทโลหะเมื่อกี้เขาแถมประแจหกเหลี่ยมมาให้นะครับ ติดตั้งได้ง่ายมาก ขันเข้าไปเลย นะครับ พอตึงๆมือ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับ นี่แน่นแล้ว เดี๋ยวมาลองเทียบกับของ Safetec นะครับ ก็จะเป็นบวก 5 นัดเหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวจะลองทำการโหลดกระสุนนะครับ ขออนุญาตไปหยิบกระสุนก่อน นะครับ ก็เอากระสุนมาแล้วนะครับ เดี๋ยวลองทดสอบการบรรจุดูนะครับ ว่าได้ 20 นัดไหม สปริงก็นัดแรกๆยังไม่ค่อยแข็งนะครับ 5 10 นะครับ 15 ครับ ตัวนี้ 15 เต็ม เริ่มแข็งแล้วนะครับ 20 นัด สบายๆนะครับ เราลองดูว่าได้ 21 ไหม ไม่พอนะครับ สปริงยันสุดแล้ว เดี๋ยวลองทำการใส่กับปืน ทดสอบการทำงานป้อนกระสุนดูนะครับ อันนี้ปืนเคลียร์นะครับ ไม่นิ้วใส่ไก ปกตินะครับ โอเค เดี๋ยวการใช้งานภาคสนามนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปทดสอบในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับ อันนี้ลองดูนะครับ อันนี้ใส่บอลแม็กของ Magpul นะครับ Enhance GL ก็สามารถใส่ได้นะครับ ไม่ติด ไม่ขยับเลย แน่นนะครับ เดี๋ยวลองเปรียบเทียบกับของ Safetec ตัวสำเนาแล้วกันนะครับ นี่ใส่ได้ปกตินะครับ วันนี้ก็ขอสรุปคลิปจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับผม นะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ